ไฟเนี่ยมันกระพริบเลยลองเปิดใหม่เปิดใหม่หรือว่าผีอะไรเงี้ยสุดท้ายแม่งดับเลยเนี่ยไม่เห็นปะเนี่ย
เมื่อกี้ อีกแล้ว เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีสัญญาณ เมื่อกี้ขึ้นมาประมาณ2 ขีด
อยู่ดีมันรู้สึกแบบเสียวเสียวหลังอะ
โอ้
แต่ไม่มีคนนะอยู่บ้านคนเดียวเลยไม่มีใครสักคน
อ้าวตอนนี้รู้สึกอึดอัดอะค่ะพี่เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องไง
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพิทัชชี่และอาจุมาคือตอนนี้ครับเป็นเวลาประมาณ 5:42นะทุกคนนะคือมันดึกมากนะทุกคนอ้าวหายไปไหนหมดวะมานี่ดิมานี่ดิไอ้ตาลอย่าเพิ่งอ้วกรอบ3คือ
ไปขี้ไหมพี่
วันนี้ครับเราอยู่บ้านพิทัชชี่อาจุมาคือเป็นบ้านที่คนคอมเมนต์เยอะมาก
โอ้เยอะจริง
เพราะว่าเห็นแกทำไอ้เครื่องอะไรนะหาผีแล้วในบ้านแกมันมีจริงทุกคนซึ่งเขาอยากให้เรามาพิสูจน์กันนะวันนี้แบบประมาณเที่ยงคืนแล้วเราจะเริ่มไปคุยแกก่อนเพราะแกก็ขอแกอย่าเพิ่งนอนนะทุกคนนะวันนี้
เราอยู่หน้าบ้านทุกคนเราพยายามจะทำให้มันมีรั้วแต่จริงๆแล้วฝั่งนี้ทุกคนโอ้โห เข้าบ้านก็ได้
โอเคครับทีมงานรออยู่นี่เหมือนเดิมครับทีมงานต้องไม่รู้ในการที่เรื่องผีอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าแบบไปฟังมาแล้วไงไปครับทีมรอไปหาพี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งกันดีกว่าสแกนม่านตาทุกคน เฮ้ยมาเลยว่ะมามันรู้มามันรู้ฮะ
อะไรครับเนี่ย
ดียามเที่ยงคืน
ทุกคนครับรีบเข้าครับก่อนที่เขาจะปิดบ้านเข้ามาก่อนนะครับวันนี้ครับเป็นวันที่ผมทำเพื่อแฟนคลับคือผมทักหาพี่ทัศน์ประมาณ10
อะไรครับเนี่ย
ครั้งพี่ทัศน์บอกไม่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 แล้วผมก็บอกพี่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 
เผื่อขายอ่ะเนี่ยเผื่อขายแล้วหลังเนี้ย
หลังเก่าไปแล้วขายทิ้งยัง
ขายไม่ออก
เอา
อย่าหาว่าผมโม้ว่าค่อยๆหยอดแกจีบแกมาได้จนแบบมาเลยมึงรำคาญนะ รอที่สุดเราก็ได้ทำ Epic Ghost Camp ที่ทุกคนรอคอยไหมผมจะตื้อจนกว่าจะได้นะคือผมสนิทกับพี่ทัศน์ไง
คือกะจะเจอผีอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรก็พี่อาจุมาพี่ทัชชี่ทำคลิปลงช่องขนาดนี้มันมีพี่
คนดูยา
แล้วคนดูก็เห็นอะไรเขาบอกว่าเนี่ยต้องมาเขาบอกว่าหนูไปดูคลิปพี่ทัศน์พี่น้ำหนึ่งมาเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นดู
เชี่ยมันอยู่ตรงนั้นอะ
อะไรอะ
มันเป็นคนแบบอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้ไฟเนี่ย backdrop เนี่ย
ว้าพั
เขาบอกว่าไปดูมาแล้วแบบมีจริงพี่เขาอยากให้ผมมามีพิสูจน์จากที่ผมเคยไปบ้านพี่ทัศน์น้ำหนึ่งนั้นอะผมพูดตรงๆนะบรรยากาศตรงเนี้ยตรงนั้นนะผมพูดตรงๆตรงเนี้ยดูไม่มีสำหรับผมนะมันไฮโซมันดูแพงมันดูแบบมันจะมีหรอวะเข้าใจนะแต่พอไปบ้านนั้นนะมันยังมีความแบบต้นไม้อะไรที่พวกพี่ฝันกันจะได้
ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มี อันนี้มี
บ้านนั้นต้นไม้ไม่เท่าไหร่บ้านนี้ต้นไม้300 ปี
บ้านที่แจ็คแปปโฮอ่ะเขาก็เลี้ยงต้นไม้คนนั้นอ่ะแล้วเขาบอกมีผีผู้หญิงนอนห้อยหัวอยู่ใช่ปะ
เฮ้ยน่ากลัว
แต่วันนี้เราจะพิสูจน์ว่ามีหรือเปล่าห้อยหัวหรือตรงเตงเนี่ยก็ไปดูกัน
แต่อันนี้อาจจะเป็นผีฝรั่งหรือเปล่าต้นมะกอก
Conjuring บอกว่า
เออว่ะ
ผีแม่ชี
เออว่ะ
โอเคมาทุกคนเข้าเรื่องกันเรามาถามก่อนว่าจุดที่พวกพี่แบบทำคลิปแล้วมันขึ้นสัญญาณไอ้เครื่องอะไรนะที่พี่ทำกันอะเอออะมันมียังไงพี่ลองเล่าให้หมดเลยว่าตั้งแต่อยู่บ้านเนี้ยมันเจอเหตุการณ์ไอ้รวมถึงเอ็นในคลิปที่แบบแฟนคลับก็เห็นด้วยว่ามันตรงไงเริ่มตรงไหนเริ่มจากชั้นนี้เลย
เริ่มเริ่มเริ่มจากชั้นนี้อ่ะเริ่มจากชั้นนี้เลย
ชั้นเนี้ยเป็นชั้นที่แบบว่าเจอเยอะสุดแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่า
แล้วบอกไม่มีคืออะไรเนี่ยแล้วบอกเจอเยอะสุดพวกคุณอะไรนี้
หมายถึงเครื่องมันเจอแต่คนน่ะยังไม่เจอ
ไม่คนก็เจอแหละ
มันเจอก่อนที่แบบว่าจะทำบุญบ้านวันนั้นอะที่มาซื้อบ้านหลังเนี้ยครั้งแรกอะปรากฏว่าเข้าไปในห้องเนี้ยไฟมันปิดเอง
ทำบุญบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮานุ
อย่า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 
เลย
อันนี้
มันก็ปิดเอง
คือ ถ้าเกิดใครดูคลิปเราตอนแรกจะเห็นว่าแบบมันเป็นห้องแม่บ้านพอพี่อ่ะเปิดประตูแม่บ้านออกมาปุ๊บไฟเนี่ยมันกระพริบ พี่เห็นคนเดียวว่าแบบปิดแล้วแบบเฮ้ยมันปุ๊บแป๊บเดียววะเลยลองเปิดใหม่เปิดใหม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันกระพริบนะหรือว่าผีอะไรเงี้ยสุดท้ายมั่งดับเลย
ใช่
แป๊บโทษทีนะพี่ พี่ไม่รู้สึกหนักไปใช่ปะ
อย่าอย่า เนี่ยหาเรื่องจริงเลย คือจุดแรกที่แบบว่าตอนซื้อบ้านแล้วเจอ
ใช่
แต่จุดที่สองคือตอนที่เราแต่ง interior ไปสักพักอะมาเรา
เพื่อบิวบ้าน
ใช่เราก็มานั่งรอตรงห้องเนี้ยเพราะแบบว่าห้องอื่นช่างเขาทำเลยอยู่เรามานั่งดูนี้นั่งกินข้าวกันเหมือนกับว่าทีมงานบอกว่าได้ยินเสียง
อ่า
คนเคาะประตู
ประตูดับ
เช็คก่อนเช็คก่อน
พี่ทัศน์กลัวจริงเหรอทุกคนดูดิ
ใช่มันเป็นรั้วบ้าน
พี่ทัศน์ได้ยินใช่ไหมฮะหรือทีมงานได้ยิน
ทีมงานได้ยินแต่
งาน
ผม
ว่าเราอะได้ยินตอนอยู่ข้างบนนี่มันมีเสียงตึ้งมาจากข้างล่างเหมือนคนเคาะปะ
อ๋อทีมงานได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะอ๋อ
พอแรงๆอะค่ะ
สองรอบ
พอประตูแรงๆ
ตรงนั้นแรงๆ
ใช่ใช่
ตรงประตูเลย
ผมขออนุญาตไม่ได้แรงนะแต่แบบประมาณมาฟังเสียงทวนกันทุกคน
เออ feel นั้นเลยอะ
ประมาณนี้เลยแบบ
อุ้ยถ้าเคาะกลับมานี่วิ่งเลยนะตบๆมาเนี่ย
แต่ว่าอันนี้คือจุดแรกที่แบบว่ารู้สึกว่าหลอนจริง
อ่า
ตอนนั้นที่เราอยู่คือแบบ มันไม่มีคนอ่ะตอนแรกคิดว่าเป็นช่างเขาคิดว่าเป็นช่างกันนึกว่าช่างมาเคาะบอกว่าเฮ้ยกลับแล้วนะแต่ช่างอยู่ข้างบน
อ๋อ
ทีมงานเขาก็เปิดประตูออกไปแบบจะหวัดดีค่ะ
อ๋อ
แล้วสรุปแล้วไม่มีใครเลย
ไม่มีใครสักคนเลย
ใช่
แล้วเปิดประตูให้เขาเข้ามาด้วย
ใช่
<laughs>
ไม่ไอ้นี่ก่อนที่เราจะทำบุญบ้าน
อ๋อ
อ่าใช่
อ๋อ ทำบุญคงไปหมดแล้ว
ใช่ต อนทำบุญปุ๊บไม่มีใครได้ยินอีกเลย
อ๋อโอเค
ก็อยู่สงบ
อันนี้คือห้องแรกทุกคนก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยจริงๆนี่ขนาดไม่มีนะเนี่ย
ไม่มี อย่าดิอย่าจริงๆในคลิปนั้นหนึ่งอ่ะส่องผีในบ้านเจออยู่2จุดก็คือตรง
ตรงหน้าประตูอันเนี้ยค่ะ
ใช่นั่งตรงเนี้ยคือผีอยู่แถวเนี้ย
เหมือนมีคนยืนอยู่เนาะ
ใช่เหมือนเนี่ยระหว่างช่องกระจกสองเนี่ย
แต่อยู่ข้างนอกนะ
ขออนุญาตดูนอกบ้านได้ไหมพี่
อย่า
คือมายืนตรงนี้ที่เขาบอกฮะคือเนี่ยทีมงานผมก็ยืนรอกันตรงนี้นะ อยู่ข้างนอกจริงไม่ให้ฟัง
ก็อีกจุดหนึ่งคือที่ EMF มันขึ้นแรงๆคือตรงที่ฝังศพเอสเมอร์
อ๋อ
พี่ฝังเองกับมือตรงนี้เลย
ผมก็รอเอ็ดเมอร์อยู่นี่
ตรงนี้เลยเนี่ย พันผ้าใส่ลงศพแล้วก็วางใช่ก็คืออันนี้คือไม่รู้นะว่าเป็นเพราะเอสเมอร์หรือว่าเป็นเพราะต้นไม้เพราะต้นไม้เนี่ยมัน300
โอเคฮะ
กว่าปีนะ มันน่าจะมีแบบคนฝังอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนที่เขาจะมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
EMF ขึ้นสูงมีช่วงหนึ่งไอ้โคมไฟตรงเนี้ยตรงเอสเมอร์มันชอบกระพริบอยู่อันเดียว
ค่ะ
ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนาะตอนนี้มันไม่ค่อยติดหรอ
ใช่
ทีมงานผมขอ EMS หน่อยฮะผมยืมเขาจนเกรงใจเขาจนซื้อเองฮะตอนนี้นี่เลย
นี่ไงนี่ไง
มันชอบกระพริบเองเนี่ยมันชอบกระพริบเองเห็นปะ
เออ เนี่ยอันนี้ตอนนี้มันดับไปแล้ว
เนี่ยพี่ทัศน์พี่น้ำหนึ่งอันนี้ที่ผมซื้อมาเองนะฮะอ่ะ
นี่
อุ้ยนี่กระพริบอีกแล้ว
ไม่เห็นปะเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
เมื่อกี้
กระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เอาเลยฮะเกิดเรื่องลี้ลับเลยนะรีบ
อุ้ยนี่ จริงต้องจอดแล้วหาย
อ๋อรู้ละ น่าจะเพราะว่าแฟลชพี่ ไม่ส่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีสัญญาณ เมื่อกี้ขึ้นมาประมาณ2 ขีด สรุปกระพริบนะทุกคนเมื่อกี้กระพริบเนี่ย
ไฟมันก็ดับ
มันถ้าเป็นแค่ตรงเนี้ย
ดูเห็นปะเห็นปะเห็นปะเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยไหนไหนไหน
ดูดิดูดิตรงเอ็ดเมอร์เลยตรงเอ็ดเมอร์เลย
อุ้ยเอ็ดเมอร์จริงด้วย
เออว่ะของจริง
แล้วถ้าต้นไม้อ่ะ อุ้ยต้นไม้ก็มีเด้อ
อีกอันนี้
เอาไม่มีแล้วต้นไม้ไปแล้ววิ่งมาตรงเอ็ดเมอร์แทนหรือเปล่าไม่มีแล้วนี่เมื่อกี้มันขึ้นจริงตอนนี้ไม่มีแล้วทุกคน
อ๋อ โอเคครับนี่คือเรื่องของนอกบ้านนะฮะเดี๋ยวไปดูฟังในบ้านตอนเห็นพี่ทัศน์บอกว่ามีอีกในบ้าน
ห้องนี้มีแต่ว่าทีมงานต้องหลังที่จากฝั่งเอสเมอร์อะค่ะพอมาห้องเนี้ยเรารู้สึกไม่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเขากลัวเอสเมอร์หรือว่าเขารู้สึกบางอย่างเขาไม่กล้าอยู่ห้องนี้คนเดียว
ตั้งแต่เอ็ดเมอร์ตายนี่เคยฝันถึงอยู่ไหมคะ
ฝันครั้งเดียวเลยวันที่เขาตาย
จริงเหรอ
วันที่ก่อนที่หมอจะมาโทรมาแจ้งตอนเช้าอ่ะน้ำหนึ่งฝันว่าเอสเมอร์วิ่งมาหา
ค่ะ
อื
แล้วก็ตื่นปุ๊บหมอโทรมาบอกเลยว่า
ม
จริงเหรอ
ตายแล้ว
ขนลุกเลย
เขามาลาแน่เลยอ่ะ
อืม
แต่ห้องเนี้ยตอนที่พี่เป็นโควิดอ่ะพี่นอนห้องนี้ไง
อ่า
ได้ยินเสียงแบบเหมือนมีคนปิดประตูบ้านทั้งวันเลยตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำหนึ่งแบบเปิดเข้าห้องแมวอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่เราก็ลอง FaceTime ไป
อ่า
อยู่ห้องนอน
เออใช่
เขานอนแล้วแต่
ห้องนอนกับห้องนี้มันห่างกันสองชั้น
ใช่ที่พี่ได้ยินคือแบบได้ยินคนเปิดประตูเปิดปิดเปิดปิดบ่อยมากแบบอย่างที่ปึ้งรู้สึกมาจากข้างบนฟังไปมาแบบเอ๊ะหรือไม่ใช่วะแบบไม่ใช่หรือเปล่ามันก็เลยรู้สึกเหมือนกับยิงมาตรงท่อลิฟต์อะยังไม่รู้อะ
อืม ก็คือภายในชั้นสอง
ไม่รู้ไปที่ ใช่คือตรงเนี้ยเป็นลิฟต์รู้สึกว่ามันมาจากแถวๆเนี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ข้างบนอ่ะจะรู้สึกว่าเป็นเสียงข้างล่าง
อ๋อ
เออใช่อยู่ข้างบนจะรู้สึกว่ามันอยู่ข้างล่างมันจะดัง
เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรอ่ะตัวนี้ก็ยังไม่รู้
นี่เขาบอกไม่มีนะครับ
ไม่มี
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 ค่อยสบายใจหน่อย
โอเคผมถามพี่น้ำหนึ่งพิทักษ์ก่อนห้องนี้เคย EMS ไหม
เคย
เลยค่ะ
ขึ้นไหมขึ้นขีดไหม
มันขึ้นแค่ตรงข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย
วันนี้ลองเช็คเดี๋ยวผมลองเช็คห้องนี้นะครับขออนุญาตดูนะฮะ
ขึ้น ค้างเลยเมื่อกี้
มาดูกันฮะพิสูจน์กันให้เห็นเลยนะฮะว่ามันขึ้นไหมฮะ
ไม่มี
พี่
อย่าอย่าอย่า
อะไรอ่ะ
อย่าอย่า
แป๊บนึงผมขอเช็คก่อนเห็นบอกว่าพี่ทัศน์นี่คือแบบเขาแบบยังไงนะแบบเดินไปไฟดับเนี่ยเช็คตัวเขาก่อน
มากับพี่ทัศน์
โอเคปลอดภัย
ไม่มี
มาตามผมไป
เฮ้ย
เอา
ไอเอก คือที่เอกเนี่ย
อ๋อไม่
อ๋อ
อ๋อโอเคตกใจเมื่อกี้เพิ่งไปหาผีมาด้วย
อย่าตั้งกลางวันดิ
โอ้
ไล่กูมาเยอะ
ถ้าไปหาผีมาหาตรงนี้ไม่ต้องอุ้ย
กึกๆแต่ไม่แรงมากอยู่ประมาณขีด2ขีดผมเดิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอาอีกแล้ว
โซนเนี้ยโซนเนี้ย
อีกแล้ว
เนี่ยดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้นอนตรงนี้เลยหันหน้าไปตรงต้นไม้ด้วย
ภานุเดินหาแถบนั้นไปเลยนะพวกเราไม่ได้กลัวหรอกตรงเนี้ย
ไม่กลัวอะไรเลย
แต่เราไม่เดินไม่เดินเข้าไปเฉย
แต่ห้องนี้หลอนแน่นอนครับต้องนอนหนึ่งเพื่อหันกระจกไปดูตรงนี้เลย นี่แค่บ้านที่ไม่มีอะไรทุกคนก็ไม่มีทุกคนเนี้ยขนาดไม่มีนะ2ที่นะทุกคน
ๆพอเราไปเรื่อยๆก็เริ่มคิดออกเรื่อยๆ
ไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
ชั้นต่อไปเลยฮะ
มาเค้นกูทำไมเนี่ย มาเค้นทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมีจริงๆมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้
ห้อง
ตอน วิวบ้าน
ค่ะ
ตกแต่งบ้านอยู่พี่มาคนเดียวเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเพิ่งซื้อเทสลามาไม่รู้จะไปเอารถไปชาร์จที่ไหนก็เลยมาชาร์จที่นี่ไงก็เลยมาจอดชาร์จไว้พี่ก็เลยแบบมานั่งเล่นแบบตรงเนี้ยเนี่ยมุมนี้เลย
อ่า อ่า
ตอนแรกแบบเปิดข้างในไว้ใช่ป่ะแต่เรานั่งตรงข้างนอกนะแล้วพี่ก็แบบเหมือนเซ็ตกล้องวงจรปิดอ่ะ
ค่ะอ๋อ
มาเซ็ตแล้วก็แบบอยู่ดีมันรู้สึกแบบเสียวหลังอ่ะ
โอ้
แต่ไม่มีคนนะอยู่บ้านคนเดียวเลยไม่มีใครสักคนอยู่บ้านคนเดียว
อืม แต่มันเป็นทางที่แบบเชื่อมประตูสามอันสี่อันป่ะ
ใช่แล้วก็
เป็นประตูที่เข้ามาแล้วตรงกับประตู
อืม
มี
จริงเหรอ
ไม่มี แต่ว่าตอนนั้นอ่ะก่อนทำบุญบ้านนะ ได้ยินเสียงเด็กแบบวิ่งเหมือนตะโกนมาข้างแบบเรียกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
หรอ
เด็กอีกแล้วเหรอ
ใช่เป็นเสียงเด็กน่าจะเด็กผู้ชายจะไม่ผิด ตอนนั้นไม่ชัวร์ว่าเป็นเสียงแบบหูแว่วหรือว่าเป็นเด็กข้างบ้านแต่สรุปคือตอนหลังจะมาอยู่สภารู้แล้วว่าข้างบ้านข้างๆยังไม่มีคนอยู่ที่หมู่บ้านจะมีเด็กแค่บ้านข้างหน้านู้นเป็น FC แล้วก็เด็กอีกคนนู้นอยู่หลังเลยแปลว่ารอบๆเนี่ยไม่มีเด็กอยู่
เรา เริ่มเราเริ่มมี
จะมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
เออน้องปีน่ะเคยไปบ้านเก่าพี่ทัศน์แล้วเขาเคยทักว่าบ้านนั้นน่ะมีเด็กวิ่งอยู่ในบ้าน
เออ
แสดงว่าเขาตามพี่ทัศน์มาหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้อยู่ติดบ้านตาม
อย่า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 
เรามานี่ไม่มีสมาธิเลย
ไม่แต่ว่าตั้งแต่หลังจากทำบุญบ้านอะความรู้สึกที่เคยรู้สึกตรงนี้หายหมดเลยคือ
ค่ะ
แปลกเหมือนกัน
ตอนแรกอะที่แบบยังไม่ทำบุญอะเข้ามาบ้านก็ยังรู้สึกแบบ
อืม
มันเสียวเส้นนี้ตลอดเลยทั้งเส้นเนี้ย
เนาะ ใช่
ใช่
อ๋อมันอาจจะเป็นไปได้ว่าแบบว่าเอ้ยก่อนทำบุญบ้านมันแบบว่ายังไม่มีคนอยู่ไงแต่เหมือนพอทำบุญบ้านมันเหมือนแบบให้ส่วนบุญไปแล้วแล้วก็แบบเอ้ยประกาศว่าเป็นบ้านเราอย่างเป็นทางการอะไรอย่างนี้อย่างบ้านเราอะยังไม่ทำล่าสุดน้อง
อืม ใช่ใช่ ใช่
ไม่ทำเลย
ก็เจอผีอีกนะบ้านหนูอะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงผีมากกว่าตัวมากกว่าเดิมตอนแรกมา
ยังไงครับทีมพร้อมแล้ว
มีคนทักโน่นนี่นั่นมีอยู่ประมาณสองคน
ลูกลงมาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ใช่
โอ้โห
นี่แค่น้ำจิ้มนะทุกคนนะโอ้โหขนาดบ้านไม่มีอะไรนะครับ
คน
โอ้ยไหว้พระก่อนเลย
ไหวพระเลย
ไว้พันนี่ขอให้เจอหรืออะไร
ไม่
เฮ้ย
ห้องนี้จริงๆก็ไม่ยังไม่มีใครไม่รู้สึกอะไรไม่เจอนะ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่แต่ว่าตอนที่ตรวจเครื่อง EMF อันนี้ก็เจอที่แค่ตรงเอสเมอร์อย่างเดียว
EMF
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อุ้ย ไม่มี
ไปแล้วแหละ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเอ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
ทุกครั้งที่พี่ไทยพี่หนึ่งบอกไม่มีแม่งขึ้นตลอดแต่ไอ้บอกมีอ่ะ
ไม่มี
หายไปแล้วแต่ผมคิดว่าห้องนี้น่าจะมีนะทุกคน
หรือว่าเอสเมอร์เขามาเยี่ยมเบาจืด
เอสเมอร์อาจจะกระโดดไปเรื่อยหรือเปล่า
เอสเมอร์อาจจะเป็นห่วงปกติ
คือพี่ไทยเป็นหนึ่งคือทำคลิปในห้องนี้แล้วมันเจอใช่ไหม
กลุ่มเอสเมอร์
ตรงไวเมอร์ผมคิดว่าเนี่ยแฟนคลับไปดูมาแล้วบอกให้ผมมาพิสูจน์ให้นะฮะเคยมานอนกันไม่เคยเลย
อืม
ไม่เคยเลย
เคยนอนแค่คืนเดียวคือไอ้ช่วงที่แบบว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าแมลงมันบุกห้องอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะไปนอนไหนกันนะก็แบบก็เลย
พี่มานอนห้องแมว
ใช่นอนนี้นี่
อ๋อ
ตรงนี้
แล้วพี่เจออะไรไหมฮะ
เจอ
เจออะไรพี่
คือพี่นอนอยู่กลางคืนนะ
อ่า
แล้วพี่ก็ตื่นมากลางดึก
อืม
รู้สึกแบบเหมือนมีแบบลมอะไรไม่รู้ที่หูอะ ลิซ่ามันมาเลียหูอยู่
โอเค
จริง
ลูกลงมาเถอะจากคอพ่อตรงนี้เลย
โอ้ย ไม่ อย่า ไอ้แต่จริงๆมุมเนี้ยแบบถ้ามองตอนคืนก็อาจจะหลอนๆนะ
ไหน
อุ้ย
เรามองไปที่บ้านตรงข้ามอ่ะ
อุ้ย
เพราะว่าบ้านตรงข้ามยังไม่มีคนอยู่
ก็คือหลังจากทำคลิปนี้ไปคนไม่ซื้อ
โอ้อย่าว่าแต่บ้านตรงข้ามเลยผ่านด่านต้นไม้ไม่รอดก่อนตอนเนี้ย
ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
ต้นไม้ก็ร้อนนะเอาจริง
เฮ้ยแต่ตอนแรกอะไม่ต้นไม้ยังไม่สูงขนาดนี้นะแบบมันใบไม่เยอะขนาดนี้เราเห็นบ้านข้างๆนะ
อ๋อ
อันนี้ไม่เห็นแล้วว่ะ
อืม
โอเคครับทุกคนนะครับก็ห้องนี้ห้องหนึ่งแล้วนอกจากมีสัญญาณอีเมลแล้วมีอะไรไหมครับพี่น้ำหนึ่ง
ไม่เจอนะเจอแค่
ไม่เจอ
EMF ตรงเนี้ย
โอเคครับวันนี้เราจะมาไขคดีความให้พี่น้ำหนึ่งกับพี่ทัศน์โดยการนอนดูแล้วว่ามันจะมีอะไรไหมฮะคืนนี้นะฮะ
ลิซ่ามองอะไรอะ
ใช่มันเห็น
มันมองอะไรอ่ะมันเหมือนมองอะไรจริงดู
ลิซ่า
บ่อย
ดิ
มันชอบมองอะไรอย่าง
บ่อย
เฮ้ยมันมองอะไรอ่ะ
เขามองมาพักหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ไหนลองดูดิเขามอง
มองไปฝั่งนู้นฝั่งบ้านตรงข้าม ไม่น่าเห็นอะไรเพราะม่านปิด
ไม่น่าเห็นนะมันม่านปิดอ่ะ
อ้าวเขามองอะไร
เป็นงี้บ่อยมันมองสองตัวเลย
อุ้ย อุ้ยเอาดิ เอาดิ มองที่เดียวกันด้วยมองที่เดียวกันด้วยไม่อะไรวะ
ห้องนี้ห้องนึงแน่นอนครับไปห้องต่อไปครับต่อไปห้องนี้นะคือผมมาบ่อยมาเล่นกับพี่ทัศน์ทุกคนก็คือห้องนั่งเล่นนะทุกคนเนี่ย
เฮ้ยไม่มี
สักพักเดี๋ยวจะคิดออก
ห้องนี้ก็คือไม่มีอะไรนะฮะก็คือห้องนี้ไม่มีประวัติอะไรก็คือจะอยู่กันบ่อย
อยู่มากกว่าห้องทุกห้องด้วยซ้ำ
อ๋อ
เพราะช่วงแมลงมาก็ต้อง <laughs> มาอยู่ที่นี่แหละทั้งหมดเลย
ก็ต้องอยู่ที่นี่ ก็คือถ้ามีโดนหลอกไปแล้วแหละอยู่ตรงนี้เอ้ยแต่เมื่อกี้แอบข้ามจุดสำคัญไปจุดหนึ่งนะภาณุตรงหน้าลิฟต์ไง
ลิฟต์เปิดเอง
นั้นตกใจจริงนะแบบคือมันตั้งนานไม่เปิดพี่มายืนกำลังดูอยู่ว่ามีใครอยู่บ้านนะอยู่ดีแม่งเปิดเฉย ตอนแรกนึกว่ามีคนแบบอยู่ในนั้นหรือเปล่าเฮ้ยแกล้งหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่อ่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นมันเคยมีแบบเป็นอย่างนั้นอีกป่ะคะ
ไม่มีแปลกมาก
ตั้งแต่มาก็ไม่เคย
เป็นแค่ตอนที่พวกเองมา
อุ้ย
เอากลับขึ้นมา ไป
โอเคเดี๋ยวไปดูลิฟต์กันที่มีปัญหานะทุกคนแต่ว่า
หน้าพระซะด้วย
ใช่ผมคิดว่าถ้าหน้าพระมันอาจจะไม่ได้มีความหลอนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนว่ามันก็หน้าลิฟต์เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ทุกมีลิฟต์สามชั้น
เราขึ้นไปดูที่จะให้นอนนะทุกคนไปดึกๆกล้าลงมาคนเดียวไหมพี่ทัศน์
ก็ลงนะแบบพี่ก็เดินทั้งบ้านปิดไฟที่แต่จริงๆไม่กลัวนะเหมือนกับว่ามันอยู่นานบ้านเราไงเราเก็บตังค์ซื้อตั้งกี่บาท
จริง
บ้านกูฮะ ขนลุกเลย ขนลุกเลย
เอา ประกาศสักดาแรงเกินไป
ก็คือตรงนี้เนาะ
ตรงนี้
ตรงนี้ครับที่ลิฟต์เปิดเองนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองกด EMS ดูนะฮะ
ต้องลองกดลิฟต์ขึ้นมาก็
เฮ้ยขึ้น3 ขีด
ตรงไหน
อุ้ยอุ้ย เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยตกใจจริง หน้าเหวอเลยหน้า
ทุกคนครับหลอนจริงทุกคนถ้างั้นจุดนี้จุดหนึ่งฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยว
ใช่
ไม่รอช้าไม่ใช่น้อย5จุดทุกคนตามนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันว่าใครจะได้นอนกันบ้างไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ครับ ได้เวลาจับฉลากนะในวันนี้ผมต้องมอนิเตอร์นะครับทับทิมมีคนนอนนะทุกคนนะพี่ทันพี่หนึ่งจับเลยครับนอนไหน
เฮ้ย ไม่
ไม่เคิร์ฟเหรอไม่เคิร์ฟหรอดึกแล้วนะเนี่ยนี่ก็ประมาณจะตีหนึ่งแล้ว
อย่า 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 เฮ้ย ไปนานแล้วไอ้เนี่ย
โอเคมาจับเลยครับ
อย่างเยียงยาวปากเป่ายิงฉุบได้ละ เฮ้ยเอา
ไม่ต้องล้วงหรอกจับให้เลยครับ นู่นตามได้อยู่ไหน
ห้องชั้น3หน้าลิฟต์ห้องสนุก
ห้องสนุกอันนี้ไม่มีอะไรเลยชิวๆแป้งอ่ะ
สนุก
ไม่มีอะไรเลยอันเนี้ย
อันเนี้ยเราไม่ใช่แล้ว
โอ้ยนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
สรุปไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
คือไม่มียุงแต่มีผีเยอะมาก
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะไปส่งเขาเข้านอนกันแล้วมอนิเตอร์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ไปดูกันเลยครับผม และตอนนี้ครับเราก็ส่งทุกคนไปนอนตามจุดในบ้านของพวกพี่เลยนะตอนนี้คือแบบคือพวกพี่ทัศน์พี่น้ำหนึ่งก็แค่แบบ EMS ดูใช่ไหมว่ามีสัญญาณแต่ไม่เคยไปนอนกัน
ยัง
สนใจไปนอนได้ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มี
โอเคครับตอนนี้ก็อยากครับทีมอยู่ห้องแมวนะฮะตอนนี้ส่วนแชมป์อยู่ห้องตรง ห้องสนุกเกอร์ที่แบบเห็นต้นไม้
อืม
ส่วนถุงแป้งนอนตรงนี้ที่พี่ทัศน์รู้สึกแบบมีคนแบบมองน้องผู้ตรงห้องที่แบบมีคนเคาะ คือครบทั้งบ้านแล้ววันนี้ครับเราจะมาไขคดีให้จบวันนี้อาจจะไม่เจอก็ได้ไม่ใช่ผีจะออกมาให้เราเห็นหรืออะไรบางทีแบบบางทีผมเองก็แบบทำรายการเชื่อ 50-50 นะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทำรายการนี้แล้วผมเชื่อ 100% ก็ 50-50 บางทีผมยังคิดเลยว่าพวกมึงหูไม่เอาเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
แต่เห็นทุกคลิปเลยนะ
แต่ผมอะของผมไปเนสล่าสุดอะนะผมได้ยินจริงพานุอันนั้นผมอาจจะแบบง่วงกันจะคือแบบเราได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า
เจอทุกคลิป
อืม
ทีมงานเขาบอกว่าหน้าโกดังเขาบอกมีคนเจอเยอะมาก ผมนอนตรงหน้าโกดังด้วยแล้วผมบอกว่าผมได้เสียงผู้หญิงแบบมันพานุแล้วเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เขาเห็นกันด้วย
อืม
เสียงเหมือนเขามาจีบเลย
เฮ้ยเออใช่เหมือนเขามาจีบเลยอ่ะ
เสียงหวานหวาน
พี่ทาชี
ไปเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเห็นมาดีพี่ทัศน์น้ำหนึ่งมาดี
เออ
อืม
แต่ตรงที่แป้งนอนน่ะน่าจะเสียวสุดนะเพราะดูดิมันเป็นแบบสามแพร่งแล้วเป็นตรงบันไดอีก
นั่นดิ ดูรูน่ากลัวมากเลย
มุมขวาจะเห็นข้างนอกบ้านอ่ะ
พี่ทัศน์เวลาพี่ทัศน์อยู่พี่น้ำหนึ่งได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในบ้านแบบเขาเรียกว่าไม้ลั่นไหมเพราะว่าผมแบบไปบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะแบบมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อืมอ๋อ
แปลกว่า
เคยกันไหม
ที่นี่ไม่มี
ไม่มีเออแปลกว่าไม่มีอาจจะเป็นเพราะว่ามันใหม่ด้วย
แสดงว่า โครงบ้านดีด้วยอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การสร้างหรืออาจจะแบบบางบ้านอยู่ติดถนนพื้นที่แบบมันมีการสั่นสะเทือนมาได้มันมองได้หลายอย่างอยากให้ใช้จักรยานในการรับชมกันนะฮะ
เออ เออ อืม พิจารณญาณ
ถูกต้องครับผมนะ
แต่บ้านเก่าที่เอกไปถ่ายอันนั้นมีบ่อยมาก
เสียงกิ๊กกิ๊ก
อันนั้นน่ะก็หลอนใครอยากกลับไปดูกับดูที่ตรงนี้นะฮะคืออันนั้นน่ะคือหลอนมากของพี่ทัชชี่คือแบบว่าเอาพูดตรงๆความรู้สึกที่ผมไปบ้านหลังนั้นน่ะผมรู้สึกแบบมันอึดอัดมากกว่าบ้านนี้อาจจะ
เสียงไม้เออ อืม
อืม
ด้วยที่ว่าบ้านนี้มันสว่างทุกคนมันดูสวยมันดูแบบสวยงาม
อืม
โมเดิร์นโมเดิร์น
อันนั้นมันจะดูแบบมันไม่ดูเก่าแต่มันดูแบบมันจะมืดๆสลัวๆหน่อย
อืมอืม
อืมใช่ใช่
ต้นไม้มันจะดูเก่าๆเยอะๆบ้านหลังนั้นก็เดือด
อืม
เหมือนกันที่ไป
อืม
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีคนก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรพี่ทัศน์ถือว่าเป็นข่าวที่ดี
เอาแล้ว
เดี๋ยวผมลองถามบอยทีละคนว่าเป็นไงบ้างครับทีมตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับทีม
ตอนนี้ก็ ยัง ได้ยินเสียงแต่แบบแต่ละเสียงมันหาที่มาได้หมดเลยก็มีเสียงแบบว่าเมื่อกี้มีเสียงคลืดๆขึ้นมาใช่ไหมก็เป็นเสียงเดปาร์ตขูดพื้นในกรงตัวเองแล้วก็ มีเสียงงืดๆเบาๆเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบทรายแมวหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจได้เปิดไว้ไหมอะ
ถ้างั้นผมขอทับทิมดูชัดๆหน่อยนะครับว่าเป็นเสียงคนขูดไอ้แมวขูดจริงหรือเสียงทรายจริงช่วยเช็คดูอีกทีนะครับ
เสียงขูดคือเสียงเดปาร์ตจริงค่ะเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ว่าไอเสียงทรายแมวอ่ะมันเครื่องทรายแมวไม่รู้พี่ทัศน์ได้เปิดหรือเปล่าแต่มันดังเบาๆแล้วก็สั้นๆแป๊บเดียวแบบงืดๆก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมพี่ทัศน์
ใช่เลยมั้ง
แล้วเสียงตึก ตึกนี่เสียงอะไรเหรอครับพี่ทิม
อันนี้แชมป์เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่บนห้องพี่ทิมอะเสียงเหมือนอะไรตกเบาๆก็ตึก ตึกนะครับ
ห้องข้างล่างมันตกชั้นบนแล้วพี่แชมป์
พี่ก็ได้ยินเสียงจากข้างบนอีกทีนึงนะ
ใช่ตรงเป็นระเบียง
ข้างบนอีกทีด้วย
ฝั่ง
อ่ะไม่ใช่ชั้นพี่ทิมเหรอครับ
ไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมาจากข้างบนอีกทีนึงแชมป์อยู่
ไม่ใช่ใช่ไหมทางเดียวกัน ห้องเกี่ยวกับห้องเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ชั้นไหนอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ชั้นล่างสุดเลยครับผม
เชื่อมกัน
เชื่อมกัน
เนี่ยได้ยินอีกแหละชั้นบน
แชมป์ได้ยินอะไรแชมป์
เสียงบางคนเคาะฝ้าเคาะโต๊ะอะพี่แบบป๊อก ป๊อกอะไรเงี้ยครับ
หรืออาจจะเป็นเสียงกระทืบเท้าก็เลยนะคล้ายๆอะแชมป์
นะได้ยินอีกแล้วพี่เมื่อกี้
ของเปล่าเก็บของอยู่หรือเปล่า
มันไม่ได้เชื่อมตรงนี้ป่ะพี่
อืม
มันอยู่ฝั่งนู้น
แต่ผมมั่นใจว่ามาจากห้องพี่ทิมนะครับมันมาจากฝ้าข้างบน
ห้องพี่ไม่มีอะไรเลยอะเพราะว่าแมวอยู่ในกรงแล้วก็ พี่ได้ยินเสียงเหมือนตุ๊บๆเบาๆที่แชมป์บอกจากข้างบนเหมือนกันอะ แต่พี่ได้ยินเบามากนะ
ของผมชัดเจนเลยครับว่าเป็นมาจากชั้นสอง เนี่ย ได้ยินอีกแล้วพี่
ข้างบนนี้คืออะไรครับของทีวีอีกช่องหนึ่ง
ข้างบนทับทิมเหรอ
ใช่ครับ
เป็นห้องแต่งตัว
อ๋อแต่ก็ไม่เคยมีเนาะ
ไม่มีนะ
ไอแชมป์ลุกเลยว่ะแชมป์เกิดอะไรขึ้น
ผมหาต้นตอเสียงเฉยๆพี่ว่ามาจากไหน
ตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่เหรอตอนเนี้ย
ใช่พี่มันมาเป็นพักๆผมว่ากล้องน่าจะจับได้ครับมันเสียงเหมือนเสียงเคาะเดี๋ยวผมเคาะให้ฟังนะพี่ ประมาณนี้พี่แต่มันมานานๆครั้งครับ
อาจจะเป็นโค้งก็ได้นะตอนเก็บของกับพื้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเชื่อมกันทั้งตึกก็ได้
อาจจะเป็นเสียงไม้ลั่น พี่น้ำหนึ่งแบบ <laughs> ดมยาดมใหญ่แล้วพี่ทัศน์คืออะไรที่ดมยาดมแบบ
ได้ขายบ้าแล้วกู
<laughs> ไม่หรอก
แล้วอันนี้ไม่ได้ยินหรอ
ผู้การเป็นไงบ้างผู้การทำไมนอนนิ่งตัวแข็งอย่างนั้นล่ะลูก
หลับไปแล้ว
อ่าตอนนี้รู้สึกอึดอัดอะค่ะพี่เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องเลย
ทำไมไม่ได้อยู่คนเดียวล่ะ
มันอึดอัดเหมือนแบบมีหลายๆคนเลยอะค่ะพี่
เดี๋ยวผมจะให้น้องไข่มา ผีแถวนั้นนะเอามาหาผู้การหน่อย คืออยู่หลายคนนี่คือยังไง
มันรู้สึกเหมือนมีลมหายใจแบบสลับสลับกันนะคะเยอะๆอะค่ะพี่
ตรงไหนสามารถชี้ดูได้ไหมชี้หน่อย
อ่า ช่วงข้างบนนะคะ ตรงตู้เย็นนะคะพี่ ช่วงแถบข้างบนหัวค่ะทั้งแถบเลยค่ะพี่
ไม่มีอะไรหรอก
กูเนี่ยเครียดแล้วเนี่ย
เครียดแล้วนะ
คือตอนนี้ครับของเราผู้กันก็คือรู้สึก เหมือนอยู่กันหลายคน
อืม
รู้สึกสุดๆคือตรงนี้เขาบอกอยู่ข้างบนตรงนี้คือสิ่งที่ทีมงานพวกพี่ทัศน์อยู่แล้วบอกว่ารู้สึก
อืม
ตอนผู้กันไม่ได้อยู่กับเรานะตอนเราพูดกัน
อืมใช่พี่
เขาอยู่ข้างนอก
แล้วเป็นตรงที่แบบว่าคนเจอ
นอนเนาะ
ต้นตอมาจากตรงนั้นนะ คือก่อนหน้านี้ที่มันจะเป็นประตูอะมันจะเป็นทางเดินเขาทำเป็นห้องแบบว่าซักรีด แบบ
จริงๆมันตอนแรกมันไม่มีประตู
ใช่มันจะเป็นแบบโล่งออกไปเลย
ขนลุกจริงว่ะทุกคนเอางี้เดี๋ยวผมลองให้ผู้การลองไปส่องตัวตรงประตูเพราะมันไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่แล้วนี่
อ่า
ผู้การ
ค่ะ
พี่ฝากเอากล้องเมนหลักที่ถ่ายเราอะ ยกไปแล้วไปดูที่ประตูหน่อยว่ามันมีอะไรหรือเปล่าตรงประตูดำๆตรงนั้นน่ะเปิดเอาไปดูเลยก็ได้ รู้สึกอะไรบ้างตรงนั้นน่ะ อันนี้คือเราไม่ได้บอกเขานะครับว่ามีอะไรกัน
มันมีคนไหมคะข้างนอก
เสียงที่แชมป์บอกอะที่มันเหมือนคอเคาะอะเขายังได้ยินอยู่ตลอดเลยนะ
มันเหมือนเป็นแบบ วิ่งเงาแบบผ่านหางตาค่ะไปทางหน้าบ้าน มีเสียงเหมือน คนเดินฝั่งเดินลากตรงหินนะคะแล้วก็เหมือนมีเศษหินกระเด็นเข้ามาโดนตรงประตูอะค่ะพี่
มีหินเข้ามาพี่ชัดเนี่ย
ไม่อย่าเพิ่งสิ
มีหินเข้ามาเนี่ย พี่ทัศน์ยอมนอนเลยครับนี่คือเจ้าของบ้านยอมนอนเอง